ดีอาจารย์ที่เคารพรักและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องต้มโคล้งปลากรอบค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปาจรีย์ ศรีสมโภชน์ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์ห้าหก ค่ะ What is ต้มโคล้งปลากรอบ ต้มโคล้ง is one of the traditional Thai food that tastes like ต้มยำ a food that is rich in herbs that are beneficial to our body such as lemongrass, kaffir lime leaf, whereas dry chili or make ต้มโคล้ง crispy fish. It has a delicious hot and spicy taste. It also has many medicinal properties such as galangal help expel the wind, while shallot help reduce stuffy nose and close septum. ต้มโคล้งปลากรอบเป็นหนึ่งในอาหารไทยที่มีรสชาติคล้ายกับต้มยำ แต่ต้มโคล้งจะออกไปทางเค็มและเปรี้ยวเป็นหลัก ต้มโคล้งส่วนใหญ่จะเน้นรับประทานคู่กับเนื้อปลา ส่วนเนื้อปลาที่นิยมนำมาทำต้มโคล้งปลากรอบจะเป็นปลากระพง ปลานิล เป็นต้น ต้มโคล้งเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา เช่น ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง ข่า ล้วนทำให้ต้มโคล้งปลากรอบมีรสชาติแซ่บ เผ็ดร้อน กลมกล่อม และเนื้อปลากรอบที่รับประทานพร้อมกับข้าวสวยแล้วอร่อยเป็นอย่างมากค่ะ ต่อไปเป็น ingredient ส่วนผสมนะคะ มาดูส่วนผสมและวิธีการเลือกซื้อค่ะ Crispy Fish ปลากรอบ Tomato มะเขือเทศ วิธีการเลือกซื้อมะเขือเทศ ควรเลือกซื้อที่มีขั้วสดและติดแน่นอยู่กับผล เลือกผลที่มีผิวแต่งตึง ไม่เหี่ยว ไม่ช้ำ ลูกกลมเกลี้ยง ไม่มีรอยดำ หากต้องการมะเขือเทศที่มีรสค่อนไปทางหวาน ให้เลือกลูกที่มีรอยแฉกใต้ลูกมะเขือเทศ เป็นสีอ่อนชัดเจนค่ะ ต่อไป Straw Mushroom เห็ดฟาง เป็นเห็ดยอดนิยมที่เรามักพบในเมนูอาหารบ่อยๆ เพราะหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด วิธีการเลือกซื้อเห็ดฟางนั้นควรเลือกเป็นดอกเห็ดสดที่เก็บใหม่ๆ ดูจากผิวของเห็ดที่ควรแห้งสนิทไม่อมน้ำ สำหรับคนที่ชอบรับประทานดอกตูมๆ ให้เลือกที่เป็นลักษณะก้อนสีขาว หัวก้อนออกน้ำตาลนิดๆ เพราะหากเป็นแบบนี้ดอกเห็ดจะเนื้อแน่นและมีรสชาติหวานค่ะ ต่อไป Lemongrass ตะไคร้เป็นอีกชนิดหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามการเลือกซื้อที่ถูกวิธี ส่วนใหญ่เรามักจะดูเพียงแค่ภายนอกสะอาด วิธีที่ถูกต้องในการเลือกซื้อตะไคร้นั้นง่ายนิดเดียวนะคะ ก็คือต้องเลือกต้นที่มีผิวด้านนอกไม่แห้ง โคนต้นมีสีม่วงเรือๆ กาบใบไม่เหี่ยว ส่วนหัวที่ติดกับดินต้องมีรอยตัดใหม่ๆ เลือกต้นที่มีหัวใหญ่ ลำต้นไม่แห้งเหลืองจนเกินไป อีกอย่างตะไคร้จะช่วยดับกลิ่นคาวคาวปลาเป็นอย่างดีค่ะ ต่อไป Kaffir lime leaf ใบมะกรูด เลือกใบที่ไม่อ่อนมีความนุ่มสดเป็นมันค่ะ ต่อไป Galangal ข่านะคะ ข่าอ่อนควรเลือกควรเลือกแห้งอ้วนสด เปลือกสีชมพูปนขาว ส่วนข่าแก่ต้องเลือกเปลือกสีน้ำตาลค่ะ Roast red onion การเลือกซื้อหอมแดง ควรเลือกที่มีผิวแห้ง เปลือกบาง ไม่ฝ่อ ไม่ลีบ ไม่มีรอยยุบหรือรอยเน่า หรือมีจุดราสีดำขึ้นค่ะ ต่อไปเป็น dry chili พริกแห้ง พาสลีย์ผักชี Granulated sugar น้ำตาล lemon lemon juice น้ำมะนาว fish salt น้ำปลาค่ะ ต่อไปมาดู How to cook ต้มโคล้งปลากรอบ มาดูวิธีการทำกันค่ะ Step one Wash the tomato thoroughly. Cut the root out. Cut it in half. นำมะเขือเทศมาล้างน้ำน้ำให้สะอาด ตัดโคนออกผ่าครึ่งค่ะ ต่อไป Bring the crispy fish to grill and set aside the aroma. นำปลากรอบมาย่างไฟให้หอมพักไว้ค่ะ ต่อไป Wash the stone mushroom thoroughly. Cut the root out. Cut it in half. นำเห็ดฟางมาล้างให้สะอาด ตัดโคนออกผ่าครึ่งค่ะ ต่อไป Wash lemongrass kaffir lime leaf galangal and wash thoroughly. Cut it into pieces and into glasses. นำตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ มาล้างน้ำให้สะอาด หั่นเป็นท่อนและเป็นแว่นค่ะ Roast red onion and dry chili to the onion before boiling. นำหัวหอมแดงพริกขี้หนูแห้งมาย่างให้หอมก่อนนำไปต้มค่ะ ต่อไปนะคะ Wash the parsley. Cut it into pieces and set aside. นำผักชีฝรั่งมาล้างให้สะอาด หั่นเป็นท่อนๆ พักไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ต้ม
ขอโทษนะคะ
ต้มน้ำให้
ต่อไปนะคะ Boil the broth to boil. Add lichen kaffir lime leaf, galangal, roast red onion, dry chili, mushroom. When boiling, turn off the heat. Add crispy fish to tomato, sugar, fish salt. When boiling, add parsley, lemon juice. Thoroughly taste. Serve it. ตั้งน้ำซุปให้เดือด ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ก่า ข่า หอมแดง เผา พริกขี้หนู เห็ดฟาง พอเดือดจึงปิดไฟใส่ปลาปลากรอบ มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศ น้ำตาล น้ำปลา พอเดือดใส่ผักชีฝรั่ง นำนำนำน้ำมะนาวคนให้ทั่ว ชิมรสตักเสิร์ฟค่ะ ในส่วนนี้ถ้าสมมุติเป็นน้ำเดือดแล้วก็จะเป็นน้ำสีเป็นฟองแล้วก็เป็นสีขาว เราควรตักฟองแล้วก็สีขาวนั้นออกไปนะคะ ต่อไปจะเป็นจะเป็นวิธีการทำซึ่งดิฉันได้เป็นคนทำเองนะคะ มาดูกันได้เลยค่ะ
ต้มต้มน้ำให้เดือด ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า หอมแดงเผา พริกขี้หนู แล้วก็ใส่หอมแดงเผานะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงเผาหมู แล้วก็ใส่เห็ดฟาง รอรอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่ แล้วเราก็จะใส่ปลากรอบลงไป พอน้ำเดือดนะคะ แล้วเราพอน้ำเดือดแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่ปลากรอบลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาล น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่น้ำ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง ตบท้ายด้วยมะเขือเทศค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ อุ๊ย
ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ